ทาวน์โฮมหน้าบ้านที่โล่งโปร่งสบายกับบ้านพฤกษา 82 ประชาอุทิศ-พระราม 2 ให้ความรู้สึกเสมือนทาวน์เฮาส์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนถนนประชาอุทิศ คู่สร้างตำบลในคลองบางปลาก อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการด้วยขนาดความกว้างถึง 5.7 เมตร สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มความกว้างขาองค์บ้าน พร้อมด้วยพื้นที่ใช้สอยที่ดีไซน์อย่างลงตัว และเป็นสัดส่วนง่ายต่อการจัดวางเฟอร์นิเจอร์เนื้อที่ 23.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตร ในราคาสุดพิเศษ 1.85 ล้านบาท สิ่งอำนวยความสะดวกอาทิสวนสาธารณะและอื่นๆอีกมากมาย ใกล้ Central พระราม 2 สนใจสอบถามได้ที่